เลิกจริงอีกคู่พระเอกดังรับเลิกดาราสาวแล้วเดือนกว่ายังรักหวังดีกันอยู่เสมอ ข่าวลือสู่ข่าวจริงวันเลิกกันแล้วระหว่างแม็กซ์นัทพลกับมุกวรนิตที่มีการยืนยันจากสาวมุกว่าโสดแล้วจริงๆแต่งานนี้ก็ทำหลายคนสงสัยว่าเลิกกันเพราะเหตุใดและอยากฟังจากฝ่ายชายพูดบ้างจนกระทั่งล่าสุดทางด้านหนุ่มแม็กซ์ออกมาเคลื่อนไหวแล้วโดยหนุ่มแม็กซ์ได้เปิดใจว่าเราเลิกกันน่าจะประมาณเดือนกว่าๆแล้วตอนนี้เราเป็นพี่น้องกันยังคุยกันได้ยังคุยยังติดต่อกันอยู่ส่วนที่ว่าเกิดอะไรขึ้น ทุกการคบหากันมันก็มีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันอยู่แล้วแต่มันอาจจะเป็นเรื่องของความคิดที่เราไม่ตรงกันมากกว่าและเราก็ตัดสินใจกันดีแล้วคุยกันดีแล้วและให้เกียรติซึ่งกันและกันถ้ามันไม่เป็นอย่างที่เราหวังไว้เราก็แค่ไปต่อและให้เกียรติกันเวลามีเรื่องอะไรมันก็อยู่ที่ว่ามันอาจจะเป็นที่ตัวผมบางครั้งที่อาจจะไม่ได้แก้มัน หรือว่าผมอาจจะปล่อยผ่านบางเรื่องหรือว่าบางเรื่องที่เรารู้สึกว่าเราคุยกันแล้วควรจะเป็นแบบนั้นแต่เราก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นกันซึ่งมันไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกเราคุยกันตลอดในเรื่องความสัมพันธ์ว่าแบบถ้ามันเป็นอย่างนี้ขึ้นมาจะทำยังไงถ้าเป็นแบบนี้เราจะโอเคกันไหมเพราะว่า เริ่มต้นด้วยความจริงใจกับน้องและน้องก็จริงใจกับผมมากก็ต้องขอบคุณน้องจริงๆในเรื่องนี้แล้วก็เคารพการตัดสินใจกันตอนที่ตัดสินใจก็เฮิร์ตครับเราไม่ค่อยแสดงออกก็ทำงานทำงานทุกวันต้องใช้ชีวิตครับจะกลับมาเหมือนเดิมไหมผมไม่รู้ว่าในอนาคตเราสองคนจะโต อีกขนาดไหนถ้าตอนนั้นเรามาเจอกันแล้วมันยังใช่อยู่ผมก็พร้อมเหมือนกันแต่ถ้าตอนนี้เป็นแบบนี้แล้วและถ้าเราตัดสินใจกันดีแล้วเราให้เกียรติกันจริงๆแล้วก็อยากให้เขามีความสุขที่สุด